ลูกดกแค่ไหนก็มีร้อยล้านคอยเลี้ยงดู บ้านใจกลางเมืองผู้ดีอังกฤษ พอลล่า เทเลอร์ ลาวงการบันเทิงไทยอยู่ในคฤหาสน์หลังโต ต้องบอกเลยค่ะว่ามันไม่ง่ายเลยกับการเป็นแม่คนและสาวพอลล่า เทเลอร์ ก็มีลูกถึง 3 คน ความเหนื่อยคงไม่ต้องพูดถึง แต่การดูแลลูกมันก็คือความสุขของคนเป็นแม่เนอะ เป็นคุณแม่ที่น่ารัก แถมลูกดก แถมลูกๆหน้าตาดีทุกคน ลูกทั้ง 3 คนคือน้องไลล่า น้องลูก้า และน้องเอลล่า สาวพอลล่าออกปากบอกเลยว่าติดใจและชื่นชอบความเป็นแม่มากที่สุด พอลล่าเผยว่าตัวเองทุ่มเทกับการทำหน้าที่ให้กับลูกทั้ง 3 เป็นอย่างดี ซึ่งการได้เลี้ยงลูกด้วยตนเองก็เป็นอะไรที่ท้าทายและสนุกไปพร้อมกัน โดยพอลล่า เทเลอร์ได้เผยว่าถึงแม้จะย้ายไปอยู่ทางโน้น แต่ก็ยังคงคิดถึงทุกอย่างของที่นี่เสมอ หากมีเวลาก็จะบินกลับมาบ่อยๆ ส่วนเรื่องลูกทั้ง 3 คน ไลล่า ลูก้า และลูเอลล่า ถ้าทั้ง 3 เริ่มโตขึ้น ขอเวลาอีก 1 ปี plan มีคนที่ 4 ต่อแน่นอน เนื่องจากเธอติดใจกับบทบาทของความเป็นแม่มาก ส่วนเรื่องผลงานในวงการบันเทิงแฟนคลับคงต้องลุ้นกันยาวๆเลยค่ะ เพราะเจ้าตัวยังไม่ plan จะรับงานในวงการบันเทิงตอนนี้ ตอนนี้มันอยู่ไกลขึ้นก็เลยอาจจะรับงานยากหน่อย ไม่เหมือนตอนนั้นที่อยู่ฮ่องกงมันใกล้ๆหน่อยก็เลยง่าย แต่ไม่ใช่ว่าไม่มาเลยนะนานๆทีมากกว่า ซึ่งโดยก่อนหน้านี้มีข่าวนาวินต้า ดร.นาวิน เยาวพลกุลและภรรยา ไฮโซน้ำหวานพัชวีเตรียมตัวควักกระเป๋าซื้อบ้านมูลค่า 100 ล้านบาท ซึ่งทำเลที่ตั้งอยู่หลังห้างฮาร์รอดส์ใจกลางกรุงลอนดอน และบ้านหลังที่จะซื้อนั้นเป็นบริเวณใกล้เคียงกับบ้านของดาราสาว พอลล่า เทเลอร์ที่พักงานวงการบันเทิงหลังแต่งงาน เพื่อตามสามีไปอยู่ต่างประเทศทำให้สองครอบครัวค่อนข้างสนิทสนมกันและดูเหมือนชีวิตคู่ครั้งนี้ของสาวพอลล่ามีความสุขในทุกๆด้านมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต วันนี้เราเลยจะพาทุกท่านไปส่องมุมภายในบ้าน นอกบ้านของพอลล่าที่ใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันนี้ขอบอกเลยค่ะว่าหรูหราน่าอยู่มาก ซึ่งบ้านของสาวพอลล่าเป็นบ้าน2ชั้นสไตล์อังกฤษภายในตกแต่งแบบสบายๆตา แถมรอบๆบ้านยังมีสนามหญ้าให้ลูกๆได้คอยวิ่งเล่น นั่งเล่นอีกบรรยากาศอบอุ่นสุดๆไปเลย และถึงแม้ว่าพอลล่านั้นจะไม่มีงานในวงการบันเทิงให้แฟนๆได้ติดตามกันแล้ว แต่พอลล่ามักจะออกมาอัปเดตภาพครอบครัวให้แฟนๆได้ติดตามกันอยู่เรื่อยๆ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ